ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาที Bitcoinยืนยันขาลง ARB หาเป้ารับฉบับวาฬ ปรับแผนด่วนก่อนขาดทุนหนักไปคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด มาครับ วันนี้วันหยุดนะ เราก็ควรที่จะหยุดเทรดไปใช้เงินบ้าง Bitcoinยังคงมองลงรอเล่นรอบใหม่ที่แนวรับและรอ Technical Confirm ว่าเขากลับตัวแล้วครับ ข่าวที่น่าสนใจและดูเดือดในประเทศไทยมากครับ ราคา Zipmex ร่วงดิ่งกว่า 35% หลังมีรายงานว่านักลงทุนของ Zipmex ได้หยุดให้เงินช่วยเหลือแล้วคำว่านักลงทุนของ Zipmex ไม่ใช่เรานะ ไม่ใช่เราที่เอาเงินไปฝากนะครับ แต่เป็นรายใหญ่นะที่เขาที่ต้นไปอ่านมาเนี่ยคือเขาไม่ได้จ่ายเงินตรงตามกำหนดการนะครับ ก็เลยมีการคาดการณ์ว่าหรือเขาเทแล้วหรือเปล่า แล้วถ้าโดนเทแบบนี้เงินที่เรา ฝากไว้ใน Zipmex เนี่ยจะได้คืนไหมนะครับ อันนี้ต้องติดตามดูนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ราคาเหรียญ Zipmex ก็ดิ่งลงมาต่อตามสภาพ <laughs> ก็ใครที่เงินติดอยู่ใน Zipmex ต้นก็ขอให้ คืนมาได้เร็ววันนะครับ ถึงแม้ความหวังมันก็ มีไม่ได้มากนักเนาะ ข่าวต่อมาครับเจเน็ตเยเรนนะครับ เรียกหน่วยงานทางการเงินประชุมด่วน หลังความวิตกในภาคธนาคารไม่ลดลงอันเนี้ยต้องติดตามแล้วว่าจะเป็นยังไงต่อนะหลังจากที่มีธนาคารล่มเฟดยืนยันขึ้นดอกเบี้ย แล้วอ้างว่ามี การเตรียมการกับเหตุการณ์นี้อยู่แล้ว จะเป็นยังไงต่อ อันนี้ต้องติดตามนะครับ เป็นระเบิดลูกสำคัญ ที่จะต้องจับตาไม่ว่าคุณจะอยู่ในการเทรดสินทรัพย์ไหนอันนี้รอดูต่อไปนะครับ สุดท้ายเมื่อวานนี้ Binance ระงับการเทรดแบบ spot ชั่วคราวหลังพบบั๊กตรงนี้เองเนี่ยบั๊กที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของtrailing stop trailing stop ที่สมมติว่าคุณเปิดออเดอร์อยู่เนี่ย คุณเปิด trailing stop มานะครับ คุณปิด trailing stop ปุ๊บ ระบบเนี่ยจะคิดว่าคุณปิดออเดอร์แล้วได้เงินกลับไป แต่คุณออเดอร์คุณยังไม่ถูกปิดนะครับ เมื่อเกิดบั๊กแบบนี้เนี่ยมันเหมือนแบบมันโกงได้ไง Binance ก็เลยปิดระบบการเทรด spot และ ปิดการถอนเพื่อได้รับการแก้ไขนะครับ ก็ตอนนี้กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ใครที่ ใช้ Binance อยู่นะครับ อยากใช้มาใช้ค่ายอื่นก็สมัครลิงก์ด้านล่างของผมได้เลยนะครับ มีค่ายอื่นที่แจกรางวัลเยอะกว่า Binance เยอะเลย <laughs> แอบขายของซะงั้นนะครับ อันนี้คือข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาในวัน 2 วันนี้ ซึ่งเรียกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ อัปเดตพอร์ตของผมหน่อยนะพอร์ต Copy Trade ตอนนี้จากติดลบลงไปเกือบ 300 นะครับ จาก 400 เหลือ 300 ปัจจุบันกลับมาแล้วครับ เริ่มมีกำไรเกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้ายังไงฝากติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ พอร์ต Copy Trade ตรงนี้ใครอยากใช้ก็รอผมนิดหนึ่งนะครับ ให้ผมไปอีกนิดหนึ่งนะ นิดเดียวจะได้แผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวคุณค่อยตาม ผมคิดว่าเจอกับระเบิดมาเยอะพอสมควรแล้ว เหลือด่านสุดท้าย เหลือตัวบอสตัวเป้ง เคลียร์ตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันครับ ไม่อยากให้ทุกคนเอาเงินมาลง แล้วเกิดความเสียหาย เกิดความเสี่ยงมากเกินกว่าทุกคนจะรับได้นะครับ และนี่มาอวดกันหน่อยนะครับสำหรับตัวของการแข่ง OKX มีระยะเวลาเหลืออีก 5 วันนะครับ อีก 5 วันก็จะจบการแข่งแล้ว ตอนนี้มีผมนี่อยู่อันดับ 2 นะครับ แล้วก็มีทีมของผมอยู่อันดับ 4 ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับว่า อยากให้พวกเราติดอันดับ 1 กัน <laughs> ไม่หวังอะไรเยอะขออันดับ 1 ก็หวังว่ายังคงปิดบวกได้อีก 5 วันถัดไปนะครับ ก็จะเป็นบทพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าการเทรดเพื่อสุขภาพและมีสังคมการเทรดที่ดีเป็นอย่างไร ผมจะพิสูจน์ผลลัพธ์ตรงนี้ให้ทุกคนเห็นในการแข่งนี้เนาะ และ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราแข่งกับตัวเองไม่ได้แข่งกับใคร เงินรางวัลได้เท่าไหร่ก็เป็นของแถม เทรดเพื่อสุขภาพครับ เดี๋ยวกำไรมาเองไปอัปเดต Bitcoin กันดีกว่านะครับสำหรับตัวของ Bitcoin หลังจากที่ ขึ้นไปนะครับ แล้วไม่รู้จะเอายังไงต่อ เมื่อวานนี้มีแรงพักตัว ลงมาครับ มีแรงพักตัวลงมา ซึ่งส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมก็จะมองว่าตรงเนี้ยเป็นการทำ lower low นะ และรอ confirm การลงอีกรอบหนึ่งคือหลุด 26,600 ถ้าพรุ่งนี้หรือวันจันทร์เนี่ยราคามันปิดต่ำกว่า 26,600 ต้นคิดว่าไม้ short ที่ต้นเข้าไปสับตัวของ Bitcoin เนี่ยก็ค่อนข้างปลอดภัยแล้ว ปัจจุบันเนี่ยมันลงมาเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในภาพเล็กๆดีๆเนี่ย เราจะเริ่มเห็นสัญญาณกลับตัวเช่น bullish divergence ในภาพ 15 นาที แต่ด้วยที่มันเกิดใน time frame เล็กนั้น เราเลยมีการคาดการณ์ว่าเฮ้ย Bitcoin เนี่ยอาจจะมีการหย่อลงมาที่แนวรับตรงนี้นะครับ ที่เขาเคยลงมาแนวรับ ในอดีตแล้วดีดตัวขึ้นไปนะ ก็คิดว่าในวันนี้เองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงต่อ อาจจะต้อง rebound หรือ sideway พักตัวไปก่อน แล้วยังไงก็ดูหน้ากราฟต่อไป แต่โครงสร้างราคานั้นบ่งบอกเราแล้วว่า Bitcoin นั้นเป็นโครงสร้างราคาขาลงนะครับ จากการที่ทำ lower low นะครับ higher low เดี๋ยวรอ confirm lower low อีกรอบหนึ่งก็รอดูต่อสัปดาห์ของ Bitcoin ปัจจุบันยังให้ความเห็นว่ายังมองลงอยู่นะครับ แล้วจุด rebound เนี่ยก็คงไม่พ้นกล่องนี้แหละช่วง 28,000 28,400 ถ้า rebound ได้แรงๆก็คิดว่าจะ rebound มาถึงช่วงนี้ แต่ ที่เรามองลงมองนักมองหนาหาก Bitcoin มันทะลุ 29,000 ไปได้เนี่ยนี่คือจุด stop loss ของผมครับ ถ้ามันทะลุ 29,000 ไปได้มันคือจุด stop loss ของผม แต่ถ้ามันขึ้นไม่ถึงครับมันขึ้นมาแค่ 28,000 28,400 แล้วลงต่อโดยมีการ confirm ขาลงอีกหนึ่งครั้งหลุด 26,600 ทีเนี้ยเราก็จะมองไปหาแนวรับของเขาแล้วนะครับซึ่งอยู่ด้านล่างเลยนะ 24,000 นะครับช่วง 20,000 ถึง 22,000 ที่เราเคยคุยกันไว้ก็รอติดตามต่อครับยังไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้ บอก ชัดเจน 99% ว่ามันจะต้องลงนะเต้นก็ฟังหลายความคิดเห็นครับก็จะยังมีบางความคิดเห็นที่คิดว่า Bitcoin ตรงเนี้ยอาจจะเตรียมขึ้นต่อไหมก็ยังมีความคิดเห็นอยู่ซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกนะเพราะสุดท้ายตลาดจะเฉลยเราอยู่แล้วครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อเนาะก็คาดหวัง <laughs> ส่วนตัวแล้วก็คาดหวังให้ Bitcoin มันลงไปสักทีหนึ่งนะอยากได้ของถูกแล้วนะครับ <laughs> นี่คือแผนทั้งหมดของตัว Bitcoin หากคุณยังไม่มีของเติ้ลไม่แนะนำให้ทำอะไรแล้วนะครับส่วนใครอยากเปิด short เข้ามาที่โซน 28,000 28,400 ก็อาจจะหาจังหวะในการ short กันโดยมีจุด stop loss ที่ 29,000 ถ้าดีขึ้นไปกว่านี้เรายอมแพ้ก่อนทุกกรณีนี่คือแผนตัวของ Bitcoin ครับ BNB เช้าวันนี้เติ้ลแอบเห็นทรงที่น่าสนใจนะแม้แผนส่วนตัวของเราหลังจากที่อาจ BNB เนี่ยเรามองกันยังไงบ้างภาพใหญ่เนี่ยเรามองว่า BNB เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม เรามองว่า BNB เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นหูภาพใหญ่ๆเลยเนี่ยเป็นภาพใหญ่ๆที่มีแนวต้านอยู่ประมาณ340ขึ้นแล้วลวง1 2 3 4 5 5รอบ ไม่ผ่านเลยนะครับ5รอบไม่ผ่านเลยพอไปดูในภาพ time frame เล็กเนี่ยเติ้ลพอที่จะเห็นความเป็นไปได้ในการเล่นฝั่ง long อยู่บ้างครับแต่ส่วนตัวอยากให้เขาลงมาโซน300นะส่วนตัวแล้วอยากให้เขาลงมาโซน300เพื่อที่จะมาเล่นรอบใหม่กันแต่ถ้าเกิดเขาลงไม่ถึงครับผมเจออะไรบ้างเราไปดูในภาพ1ชั่วโมงดูในภาพ1ชั่วโมงเราจะสังเกตเห็นว่า เจ้าตัว BNB เนี่ย พอเขาย่อตัวลงมาตรงนี้ครับ เริ่มเห็นสัญญาณ อาจจะมองเป็น invert head and shoulder แบบนี้ก็ได้ ลบเส้นนี้ไปปุ๊บ อาจจะมองได้ไหมว่าตรงเนี้ยมันเหมือน invert head and shoulder เลยก็มองได้นะไม่ผิดนะครับก็มองได้ สองครับเติ้ลมองแบบนี้นะเติ้ลมองแบบนี้คือเจ้าตัวของ BNB เนี่ยมีการทำ 5R ตรงนี้ ทำ high ทำ low higher high แล้วย่อลงมาเนี่ยเหมือนจะเป็นการยก low เตรียมขึ้นต่อ โดยนะตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยอาจจะมองว่าเป็น bearish engulf bullish engulfing ได้ครับ แล้วจุดเข้าซื้อเนี่ยก็ได้อยู่กันประมาณนี้ stop loss แค่ low นี้แหละ นะจุด TP หรือจุดที่เราต้องเฝ้าระวังเนี่ยก็คือเต้นมองไปในช่วงของ 332 นะครับ 332 และถ้าไปได้ไกลก็คงจะเป็นประมาณ 339 ที่จะเป็นจุด rebound หรือเป็นแนวต้านที่ไม่ผ่านในอดีตของเขาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าถามเติ้ลว่าเฮ้ยจะเข้าตอนนี้ทันไหมส่วนตัวเติ้ลจะไม่ได้เลือกเข้า BNB ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเติ้ลมองว่าส่วนตัวนะ ถ้าไม่ได้ทุน ต่ำ ทุนได้เปรียบอย่างเงี้ย เติ้ลคิดว่า risk reward มันก็คงไม่ได้เยอะมากนะครับ risk reward ที่มันไม่ได้เยอะมากเนี่ยดูยังไงครับเติ้ลก็เอามากางเลยนะ เอาตำแหน่งซื้อมากางดูซื้อที่ราคาปัจจุบันนะครับ stop loss ที่ low 317นะครับ317แล้วไปขายเนี่ยนะไปขายที่ high เดิมของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.2 เท่า ซึ่งเติ้ลว่าไม่คุ้มเสี่ยง หรือถ้าเป็นกรณีเดียวเลยที่มันจะคุ้มเสี่ยง คือไปขายที่ 339 ซึ่งจะได้ risk reward ประมาณ 2 เท่าเองนะ ถ้าใครคิดว่ามันโอเคมีโอกาสไปถึงมันคุ้มเสี่ยงที่ฉันจะเปิดหน้า long ก็ลองเอาแผนนี้ไปใช้ดูครับ แต่ส่วนตัวเติ้ลน่ะเติ้ลรู้สึกว่าถ้าเติ้ลไม่ได้จากหลุมตรงเนี้ย คือถ้าเติ้ลได้จากหลุมเนี่ยคุณลองเปลี่ยนภาพนะ จุดเข้าซื้อจากหลุมได้ราคา entry ที่ดีกว่า คุณไม่ต้องไปถึง 339 ครับ คุณมาแค่ถึง high ตรงเนี้ย คุณก็ได้ risk reward มากกว่า 2 ซึ่งมันก็คุ้มเสี่ยงอยู่แล้ว แล้วเราไปชิงโชคต่อเฮ้ยถ้าเราโลภ <laughs> เราอยากได้กำไรอีก ขึ้นไปด้านบนได้เกือบ 5 เท่า แต่ถ้าเราเข้าซื้อตรงนี้ครับ กรณีเดียวที่เราจะคุ้มเสี่ยงคือมันจะต้องขึ้นไปถึง 339 นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่เลือกเข้า BNB แม้ว่ามันจะขึ้นไปก็ตาม คือผมไม่รู้ไงว่ามันจะขึ้นไปถึงนั้นจริงไหม กรณีเดียวเท่านั้นที่ผมจะโอเค ที่ผมจะคุ้มเสี่ยง มันคือกรณีเดียวครับ กับการนักทุนคุณต่ำกว่านี้มันได้ทั้งสองกรณีขึ้นมาเยอะก็คุ้มเสี่ยง ขึ้นเยอะก็ เกินโอ้โหคุ้มเสี่ยงมากๆไปแล้วเติ้ลก็เลยไม่เลือกเข้าแต่ใครเปิด long BNB อยู่ได้ทุนที่ดีลองเอาแผนนี้ไปใช้ดูนะเติ้ลว่าสวยมากๆเลยนะครับอ่ะนี่คือแผนของตัว BNB ไปคิดว่าวันนี้อาจจะมีเป้าการ rebound ขึ้นไปได้นะครับอ่ะมาดูตัวของ ARB กันดีกว่า Arbitrum นะครับที่โอ้โหหลายคนกาวกันไปอย่างหนักหน่วงนะว่าเอ๊ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ARB ตอนนี้เนี่ยมีนะครับมีการจัดแข่งเทรดอยู่ด้วยนะสำหรับตัวของฝั่ง OKX ก็มีเงื่อนไขง่ายๆนะครับเทรดได้ครบ volume 10,000 ดอลลาร์นะครับสำหรับตัวของ ARB ซึ่งใช้ leverage ช่วยได้นะก็จะมีรางวัลให้นะครับซึ่งเยอะเหมือนกันนะครับรางวัลเนี่ยมีถึงอันดับที่50เลยนะจะได้50 USDT นะครับผมบอกเลยแค่ volume ถึง นะแค่ volume ถึงแล้วแค่เปิดได้กำไรนิดหน่อยก็ได้50ดอลลาร์เนี่ยไปใช้กันฟรีๆแล้วใครสนใจเดี๋ยวต้นทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับอย่าลืมกด sign in ในกิจกรรมการแข่งตรงนี้ด้วยเหรียญ Arbitrum วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ เติ้ล ขอพูดเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับหลายคนเอา Arbitrum ไปเปรียบเทียบกับ OP นะผมก็เลยมีแนวคิด เล่นๆนะครับคิดว่าเป็นแนวคิดเล่นๆแล้วกันเราเลยเอา OP เนี่ยมาเทียบกันว่าจากราคาเปิดนะ OP ลงไปทำหลุมเนี่ย เท่าไหร่ จะสังเกตเห็นว่า OP เนี่ยลงไปเกือบลบ 70% ทีนี้เห็นเขาเปรียบเทียบกันดีนัก เราก็เลยเอา ARB ไปเปรียบเทียบบ้างถ้า ARB เปิดมาประมาณ 1.2 ร่วงลงไปข้างล่าง 60-70% จะมีเป้ารับของที่เท่าไหร่นะครับก็เรามโนนะครับใช้คำว่ามโนไม่มีหลักการเลยนะไม่มีหลักการมีแต่ <laughs> หลักผมเนี่ยแหละ 0.5 ครับ 0.5 นี่คือ เป้ากาวของเรานะครับว่า ARB เนี่ยถ้าลงเหมือน OP เป๊ะเลยเนี่ยน่าจะถึงตรงนี้ได้นะครับแต่กลับมาที่หลักการการเทรดกลับมาที่หน้ากราฟบ้างนะครับพอเหรียญมันเปิดใหม่เนี่ยเราก็ต้อง เรียกว่า เราก็ต้องมาดูใน time frame ที่เล็กๆหน่อยนะครับซึ่งที่เติ้ลดูตอนนี้อยู่ใน time frame 15 นาทีและปัจจุบันเติ้ลมีการ short ARB อยู่ที่ 1.46 นะครับเติ้ลมีการ short ARB อยู่นะทำไมผมถึงมองว่ามันน่าจะพักตัวลงครับเพราะโครงสร้างราคาเห็นไหมโครงสร้างราคาเนี่ยมันหลุด lower low มาตั้งแต่แท่งนี้แหละที่ปิดหลุดลงมานะครับ เติ้ลเลยรอจังหวะ rebound ขึ้นไปเพื่อเปิด short แล้วเล่นลงมา ปัจจุบันนะครับ ARB อาจจะมีการ rebound เล็กๆตรงนี้ได้ครับเพราะถ้าเราตี trend line พาดลงมาเรายังจะสังเกตเห็นว่าตัวของ ARB เนี่ยมีการ break trend line นะครับอาจจะขึ้นมาครับอาจจะขึ้นมาหาแนวรับครับ แนวรับเดิมนะคือช่วงประมาณ 1.335 มาดูซิว่าแนวเนี่ยรับต้านอยู่ไหมนะครับถ้าต้านอยู่เติ้ลคิดว่าอาจจะขึ้นมาแค่นี้แล้วลงต่อได้เพราะโครงสร้างราคาปัจจุบัน ARB นั้นเป็นขาลงแล้วทีนี้ ถ้าเติ้ลไม่ได้เปิด short ล่ะ ถ้าผมอยากหาจังหวะกาวล่ะ เราเทรดตรงเนี้ยจังหวะ break out ขึ้นมา stop loss ที่ low ล่าสุดตรงนี้ได้ไหมแล้วเป้า ของ ARB ฝั่ง long สำหรับใครที่ซื้อที่หลุม จะไปปิดตรงไหนนะครับ ส่วนตัวแล้วถ้าเกิดได้ราคาหลุมได้ราคา breakout แถว 1.25 ก็จะ stop loss ต่ำกว่า 1.17 นะครับ และจะมีจุด2 TP ด้วยกันนะครับ TP ที่ 1 ก็คือ 1.335 ตรงนี้แหละ และ TP ที่ 2 คือไปไกลได้ถึงประมาณ 1.44 นะครับ ส่วนตัวเต้ยคิดว่าถ้า rebound แรงๆเลยเนี่ย คงจะเห็น 1.4 แถวๆนี้แล้วคุณก็ไปหาจังหวะโดดเอา แต่ปัจจุบันถามว่าถ้าตกรถแล้ว จะเปิดไม้ long ดีไหม คุณดู risk reward ratio สิ 1 เท่าเอง เติ้ลก็บอกว่าเอ้ย มันไม่คุ้มเสี่ยงนะ ถ้าเกิดจะได้ราคาตรงนี้ หรือยังไม่มีของเลยนะครับ จะ short ก็ยังไม่มี จะ long ก็ยังไม่มา นั่งนิ่ง ๆ ไปก่อนนะครับสำหรับตัวของ ARB เติ้ล bias ลง และใครที่เปิด long อยู่ เติ้ลก็แชร์มุมมองไว้แล้วว่ามีเป้าที่จะปิดตรงไหนบ้างนะครับ สุดท้าย OP นะครับ OP อ่ะ จุดแกง OP มาดูวิเคราะห์ราคากันต่อ OP หลังจากที่เมื่อวานเราคุยกันไว้นะครับ ก็ล่วงไปแล้วนะครับ confirm ไปแล้วนะว่า OP มีแนวโน้มที่จะลงต่อเรียบร้อยนะครับ ซึ่งต้นก็มีการเปิด short ลงไปนะ stop loss เหนือ 2.66 ที่เราวางแผนกันไว้นะครับ ซึ่งใน 2-3 วันนี้อาจจะเห็นการ rebound ขึ้นมา retest ช่วงประมาณจุด 42.45 แล้วลงต่อได้นี่เป็นเรื่องปกติ ที่เวลาเขาหลุดสามเหลี่ยมอาจจะมีการ pull back กลับขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ หลายคนมีคำถามครับว่า เอ๊ะ ถ้าเรารู้มัน pull back เนี่ย แล้วในภาพ4ชั่วโมงเกิดแท่งเทียน rejection เราเล่นฝั่ง long ได้ไหมเราเล่นฝั่ง long ได้ไหม นี่คือคำถามที่เกิดขึ้นมาในแผนมาในกลุ่มแข่งเมื่อวานนะครับ ก็ถามเติ้ลว่าเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้แหละ แต่คุณต้องเล่นใน time frame เล็กนะ เล่น time frame เล็ก เข้าไวออกไว ความเสี่ยงเยอะ รีบเข้ารีบออก ถ้าคุณโอเคกับความเสี่ยงตรงนั้น คุณก็หาจังหวะลองดูครับ เช่น อย่างตรงเนี้ยสิ่งที่เรามองกันคืออะไร อ๋อ เราดูในภาพ 15 นาทีนะ สิ่งที่เราเห็นคือ อ๋อ โอเค ตรงเนี้ยมันเริ่มมีสัญญาณ divergence เข้ามาแล้วนะ มีสัญญาณ divergence เข้ามาแล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะกับการ rebound นะครับ พอเรามองในภาพเล็กมันอาจจะไม่ได้ส่งผลเยอะนะ อาจจะไม่ได้ส่งผลเยอะ แต่มาดูโครงสร้างราคาในภาพ 15 นาทีกัน อาจจะสังเกตเห็นว่าเขายังไม่ทำ higher high เลยนะครับ ถ้าเป็นเติ้ลนะอาจจะเอ้ยขึ้นไปทำ higher high ทำท่า QM รอเล่นแบบนี้ไปนะครับ เราเล่นแบบนี้ไปปุ๊บรอประมาณนี้ รอขึ้นไป break high break high เสร็จย่อลงมาย่อลงมาแล้วฉันก็เปิดหน้า long นะเรามาดูกันถ้ามันตรงตามแผนของเราเลยเนี่ยนะ stop loss ที่ low ล่าสุดประมาณ 2.18 แล้วไปขายนะเนี่ยลากขึ้นไปขายใกล้ๆกับแนวต้านซึ่งจะได้ risk reward ประมาณ 2 เท่ากว่าๆเนี่ยเราวางแผนเล่นกันแบบนี้นะครับแต่ต้องเน้นย้ำเสมอว่าในภาพใหญ่มันเป็นเทรนขาลงอยู่นะเราเล่นฝั่ง long ในภาพเล็กเพื่อที่จะเล่นจังหวะ rebound เรายอมรับความเสี่ยงได้แต่ถ้าถามเติ้ลว่าแนะนำไหม ก็ถ้าเกิดคันมือก็เล่นได้ถ้าเกิดคุณไม่คันมือและ มี bias หรือเห็นอยู่แล้วว่าภาพใหญ่ มันลงอยู่เนี่ยเติ้ลก็คิดว่าอาจจะไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองแผนการเทรดหรือมุมมองเราสามารถมองต่างกันได้ครับถ้ามองเหมือนกันทั้งโลกใครจะเอาเงินมาจ่ายค่ากำไรแล้วล่ะก็ต้องมีคนขาดทุนใช่ไหมดังนั้นคลิปนี้เพียงความคิดเห็นของเติ้ลเท่านั้นถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเติ้ลรบกวนแลกเปลี่ยนเอาไว้ที่คอมเมนต์นะเพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เติ้ลมากเลยและเติ้ลฝากเหมือนเดิมนะครับใครที่เทรด Arbitrum ใน OKX อย่าลืมมาจอยตรงนี้หน่อยนะครับเพียงแค่คุณทำ volume ถึง 10,000 แล้วก็เทรดได้กำไรนิดหน่อยคุณได้เงินฟรีไปแล้วครับตรงนี้แจกเยอะจริงๆอยากให้กดมาจอยกันเดี๋ยวเติ้ลทิ้งตัวของเว็บเข้าร่วมกิจกรรมไว้ที่คอมเมนต์นะเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามะนาวสวัสดีครับบ๊ายบาย